พี่น้องชาวทุกท่าน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Garry's Mod เล่นสิ่งอยู่ตรงหน้าผมไหม เนี่ยตัวเนี้ยเนื้อขาวเลยเนี่ย แล้วนั่นคืออะไร อันนั้นคือเป็นปืนใหญ่โอเมก้า ที่มีของกระทูงู มีกระทูงูอย่างรุนแรงด้วยปืนโอเมก้า ปืนใหญ่โอเมก้า โอ้ กระทูรูเยี่ยมกระทูรูเยี่ยมกระทูลงน้ำไปแล้ว กระทูรูลงน้ำไปแล้ว เราต้องเก็บซากศพที่มันทำไว้ ถ้าอะไรกัน จะใช้วิธีเก็บศพ โยนทิ้งน้ำ ไป ลูก โอ้ต้องใช้ปืนลบ มันแข็งแกร่งกู ตัวเล็กมันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ ผีเราจะไป ตามล่าผี ผีที่ว่านั้นอยู่ไหนโอ้ จะได้มีผีที่นี้มีผีปีศาจร้าย คอยอาศัยอยู่แถวนี้ จะดูจับสแกร์ เอาไป เอาขึ้นดิ โอ้ my god กลัวหลังมากตอนนี้ รู้สึกว่าออกมาเลย มันไม่อะไร เรายิงขึ้นไปดิ มันคืออะไรเนี่ย โอเมก้า มีระเบิดได้แต่ว่ามันต้องมีอะไรแน่ใช่ไหม อ๋อตาบอดนะ อยู่ตรงนั้นเหรอ จะไปตามล่าคาเคนและกระทู กระทูรูอยู่ไหน โอเคจะไปตามล่ากระทูนั่นกระทูรู ไม่สินั่นมัน คาเคน ไปนู่นลงน้ำไป ฮะ เฮ้ยกัน มันคือ ลายกระทูรู ลายกระทูที่ไหน ไป ไปได้แค่นี้เอง ต้องโดน สีแดง โดนยิง โดนยิงอี ฆ่าไม่ได้ จบไป